สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์กับรายการชลวันเมืองงามทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะกับข้อมูลข่าวสารรอบสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรกันค่ะเดินทางมาสู่วันศุกร์สุดท้ายของเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะคะหลายคนบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากนะคะเมื่อไหร่จะหมดเดือนมกราคมสิ้นสุดแล้วค่ะวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะเรามีนัดกันค่ะที่คูหาใกล้บ้านหรือคูหาที่เรามีชื่ออยู่นะคะไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรกันค่ะคนพิจิตรเนี่ยน่ารักนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะเลือกคนดีเลือกคนทำงานเข้ามาเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเรากันค่ะแต่ก่อนที่จะไปติดตามบรรยากาศอื่นๆนะคะมาเริ่มกันที่ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรกันก่อนค่ะบอกว่า ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงห้า องศาเซลเซียสแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีหมอกหนาบางพื้นที่สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงค่ะโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรทั้งนี้ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ปกคลุมภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกับมีลมแรงส่วนภาคเหนือตอนบนมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสสำหรับพื้นที่อื่นๆจะมีอุณหภูมิลดลงในวันถัดไปสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะคำเตือนสำหรับเกษตรกรค่ะระยะนี้มีอากาศหนาวเย็นทั่วไป โดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาและยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ เกษตรกรควรระวังความเสียหายที่จะเกิดกับพืชผลทางการเกษตร โดยควรคลุมดินบริเวณแปลงปลูกพืชด้วยวัสดุสีเข้ม เพื่อรักษาอุณหภูมิดิน และยังช่วยลดการระเหยของน้ำบริเวณผิวดิน รักษาความชื้นภายในดิน สำหรับสภาพอากาศที่แห้งในระยะนี้ ควรระวังอัคคีภัยและไฟป่า โดยทำแนวกันไฟรอบพื้นที่การเกษตรและหลีกเลี่ยงการจุดไฟในแปลงปลูกพืช หากมีความจำเป็นต้องจุดไฟควรดับให้สนิททุกครั้งหลังเลิกใช้งาน และหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมไปแล้วนะคะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นกับมีหมอกหนาหลายพื้นที่ เกษตรกรควรเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ มาต่อกันที่ช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมารอพบคุณผู้ฟังอยู่แล้ว ไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ
ขอบคุณน้องมุกพัชรินทร์สิรินะครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงคุยกันวันศุกร์ กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้อยู่กับผมสุรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ สถานีวิทยุชุมชน หอกระจายข่าว เสียงตามสาย แล้วก็วิทยุ ทุกแห่งนะครับ ที่รับสัญญาณ แห่งนี้ไปออกอากาศหรือเผยแพร่ในพื้นที่ หรือว่าเอาเทปไปเผยแพร่ในพื้นที่นะครับ ต้องขอขอบคุณ นะครับ ท่านผู้ฟังครับก็อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงวันเลือกตั้งอบจ ซึ่งการเลือกตั้งนั้นเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกระดับ ในระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้มีตัวแทนไปทำหน้าที่สำคัญของพวกเรา เช่น การปกป้องผลประโยชน์ แล้วก็ดูแลทุกสุขของประชาชนในชุมชน รวมทั้งพัฒนาท้องถิ่นให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี เรียกร้องหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในชุมชน นะครับ ซึ่งหากไม่มีผู้แทนก็จะไม่มีผู้นำเสนอปัญหาของชุมชน แล้วก็ปัญหาเหล่านั้นก็จะ ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ สำหรับผู้ที่จะไปเลือกตั้ง อบจ.ในครั้งนี้นะทั้งนายกอบจ.แล้วก็สมาชิกอบจ.เนี่ยครับ เราไปดูคุณสมบัติกันก่อนนะ คุณสมบัติก็คือต้องมีสัญชาติไทยนะครับ หรือถ้าได้สัญชาติไทยมา ก็คือการแปลงสัญชาติต้องได้มาไม่น้อยกว่า ห้า ปี นะครับ แล้วก็ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ในวันเลือกตั้งก็คือเกิดก่อนวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ รวมทั้งมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้นมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันเลือกตั้งนะครับ ซึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์ ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้นะครับก็คือก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน ก็ไปดูได้ที่ศาลากลางจังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอนะครับที่ทำการอำเภอ ที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เลือกตั้งหรือบริเวณใกล้เคียงที่เลือกตั้งนะครับ หรือวันก่อนเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบห้า วันก็ตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารแจ้งเจ้าบ้านนะครับ กรณีที่ มีการเพิ่มชื่อถอนชื่อนะครับอันนี้ต้องดำเนินการก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วันอันนี้ก็ไม่ หมดเขตไปแล้วนะฮะ ซึ่งหากพบว่า ตนเองหรือผู้มีชื่อในทะเบียนบ้านไม่มีรายชื่อในบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเจ้าบ้านเห็นว่า มีชื่อบุคคลอื่นในทะเบียนบ้านของตน โดยไม่ได้อาศัยอยู่จริงก็ให้ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ นายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ สำหรับผู้ที่ ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ไม่ได้แจ้งเหตุจะถูกจำกัดสิทธิ์ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ รับสมัครเลือกตั้งเป็นสส สทหรือผทหรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวอันนี้จะ ถูกจำกัดสิทธิ์นะครับสำหรับผู้ไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับ การรับสมัครเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอันนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับสำหรับคนไม่ไปเลือกตั้งนะครับเข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสทหรือผทนะครับ ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง นะครับดำรงตำแหน่งรองผท เลขานุการผทนะครับผู้ช่วยเลขานุการผท ประธานที่ปรึกษาผทนะครับที่ปรึกษาผท หรือคณะที่ปรึกษาผทนะครับ อันดับสุดท้ายคือดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการสภาท้องถิ่นนะครับแล้วก็เลขานุการ รองประธานสภาท้องถิ่น อันนี้ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ไม่สามารถสมัคร ตำแหน่งเหล่านี้ได้นะครับ เราไปดูนะครับขั้นตอนการเลือกตั้งนะครับ ขั้นตอนการลงคะแนนอบจเนี่ยครับก็ เมื่อท่านไป ที่หน่วยเลือกตั้งแล้วก็ให้ไปตรวจสอบรายชื่อ ที่เลือกตั้งนะครับ เขาจะประกาศไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยครับจากนั้นก็ยื่นหลักฐานแสดงตนนะครับบัตรประจำตัวประชาชน หมดอายุก็ใช้ได้นะฮะ หรือหลักฐานอื่นที่จ้างราชการ ที่มีรูปถ่ายแล้วก็หมายเลขประชาชนสิบสามหลักของผู้ถือบัตรและลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ หลังจากนั้นครับก็รับบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับ ลงลายมือชื่อนะฮะพิมพ์ลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แล้วรับบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับบัตรเลือกตั้งนายกอบจแล้วก็บัตรเลือกตั้งสมาชิกอบจ นะครับตามเครื่องหมายกากบาทนะครับรับบัตรเลือกตั้งแล้วไปยังคูหาลงคะแนนนะครับ ทำเครื่องหมายกากบาทเลือกผู้สมัครได้ ใบละไม่เกินหนึ่งหมายเลขนะครับ หากไม่ต้องการ เลือกผู้สมัครรายใดนะครับให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด แล้วก็พับบัตรเลือกตั้งนะครับแล้วก็หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองนะครับนำบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปหย่อนใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองเอาก็เป็น ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งอบจในครั้งนี้นะครับทั้งนายกอบจ แล้วก็สมาชิกอบจนะครับอย่าลืมนะครับในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่นะครับก็ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งสี่สี่สี่นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยก็ สำหรับผู้ที่ไม่ไปเลือกตั้งอบจนะอย่าลืมนะครับแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ทางการเมืองนะครับ สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใดครับที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนื่องจากว่ามีเหตุอันสมควรให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อในทะเบียนอำเภอในทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำเป็นหนังสือซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านภายในเจ็ดวันคือระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก่อนวันเลือกตั้งครับหรือภายในเจ็ดวัน หลังการเลือกตั้งก็คือวันที่ สอง ถึง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับแต่วันเลือกตั้งนะครับสามารถแจ้งด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทนหรือจัดส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้นะครับเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะมีเรื่องของมีธุรกิจจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกลนะครับ เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับเป็นคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ และไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือเรื่องของการเดินทางออกนอก ราชอาณาจักรหรือประเทศไทยนะครับหรือมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ หรือได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง อันสุดท้ายก็คือมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่กกต.กำหนด อันนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับ สำหรับ ผู้ที่ต้องการตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับก็สามารถ ตรวจสอบได้ทางออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์นะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับ colon slash slash stat bola dot topa dot go dot th slash election อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าท่านมีสิทธิ์อยู่หน่วยเลือกตั้งไหนได้นะก็ไปตรวจสอบทางออนไลน์ได้นะครับ ครับวันนี้ช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์ก็หมดลงแล้วนะครับผมต้องมอบหน้าที่นี้ต่อให้กับ น้องมุกพัชรินทร์สิริกันต่อนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับวันศุกร์หน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะก็เป็นเกร็ดความรู้ข้อควรปฏิบัติเล็กๆน้อยๆกับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะมาต่อกันที่ช่วงของข่าวเด่นค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ชาวพิจิตรได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางน้ำโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรทางด้านของนางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงสีไฟเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพร้อมด้วยกับ นายกิติพลเวชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายธนิตภูมิถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายรณรงค์สิทธิเขตกรปลัดจังหวัดพิจิตรรวมถึงผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงค่ะความสำคัญของวันสมมงคลนะคะเขาบอกไว้ว่าเนื่องด้วยวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันเป็นวันสมมงคลเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งนะคะการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบูพการีเป็นราชประเพณีที่ ถือปฏิบัติสืบกันมาช้านานนะคะซึ่ง เมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะก็มีพิธีบำเพ็ญกุศลไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานี้ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสานะคะพัฒนาบึงสีไฟเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายของการรณรงค์ ก่อนวันเลือกตั้งนะคะซึ่งทางจังหวัดพิจิตรค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรทางด้านของนายกิติพลเวชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายธนิตภูมิถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายรณรงค์สิทธิเขตกรปลัดจังหวัดพิจิตร จ่าเอกสมชายอิสรานุกูล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียนนักศึกษาและภาคเอกชนค่ะ มาร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ซึ่งกำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ โดยขบวนเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะ ก็เริ่มต้นที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพิจิตรหลังเก่า มีวงโยธวาทิตจากโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ขบวนเดินรณรงค์ รถยนต์นำขบวน รถยนต์ติดเครื่องเสียงเปิดเพลงรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง เคลื่อนตัวไปตามถนนรอบตลาดพิจิตรนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตร ได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ทั้งในส่วนของสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเพื่อต้องการให้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะ รวมทั้งเป็นการรณรงค์ไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสและสมานฉันท์ค่ะ โดยจังหวัดพิจิตรนะคะ ต้องบอกว่ามีพื้นที่ สิบสอง อำเภอ แบ่งเป็น สามสิบ เขตเลือกตั้ง มีจำนวนหน่วยเลือกตั้งประมาณ หนึ่งพันสิบเจ็ด หน่วยและจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ สี่แสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คน เดี๋ยวพอปิดหีบช่วงเย็นๆแล้วเนี่ย มาติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะว่ารอบนี้ชาวพิจิตรจะออกมาใช้สิทธิ์กันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ พักสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ นายกคิกออฟเงินหมื่นเฟสสองผู้สูงอายุ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดงานโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ นายกรัฐมนตรีคาดหวังว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง ประชาชนสามารถนำเงินไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันและนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ ขณะที่กระทรวงการคลังย้ำผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนโครงการดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน ให้รีบไปผูกพร้อมเพย์และตรวจสอบสถานะบัญชีให้เป็นปกติด้วย เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในครั้งนี้ค่ะ ก็เน้นย้ำนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนนะคะ ให้รีบไปผูกด่วน แล้วก็ตรวจสอบสถานะบัญชี ให้เป็นปกติด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดโอกาสเนาะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะเป็นข้อมูลที่แจ้งเตือนเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั่นเองนะคะ ไม่ไปเลือกตั้งอบจ.อย่าลืมแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ทางการเมืองนั่นเองค่ะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใดที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนื่องจากมีเหตุอันสมควรให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านโดยทำเป็นหนังสือซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านภายในเจ็ดวันนะคะวันนี้ก็ยังทันอยู่นะคะก็คือเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมค่ะหรือภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งออกไปอีกนะคะก็คือวันที่สองถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะสามารถแจ้งด้วยตัวเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทนก็ได้หรือว่าจะจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนมาก็ได้นะคะโดยเหตุไม่จำเป็นที่อาจไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ก็จะประกอบไปด้วยมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลเจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เดินทางออกนอกราชอาณาจักรค่ะมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลที่เลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งหรือมีเหตุสุดวิสัยอื่นที่กกต.กำหนดนะคะไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้ามีเหตุที่อาจไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะก็ ต้องแจ้งนะคะต้องแจ้งภายใน เจ็ดวันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งเป็นต้นไปนะคะถ้าวันนี้ยังไม่สะดวกนะคะวันที่สองถึงแปดกุมภาพันธ์ก็ให้รีบดำเนินการเลยนะคะเพื่อรักษาสิทธิทางการเมืองค่ะ ก็เชิญชวนนะคะสำหรับประชาชนชาวพิจิตรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะเราอย่านอนหลับทับสิทธิ์อย่าคิดว่ามัน ไม่เกี่ยวกับเราไม่เป็นเรื่องของตัวเองนี่คือเป็นเรื่องของทุกคนล้วนๆเลยนะคะเพราะว่าเราเลือกใครเข้ามาเนี่ยมีผลต่อการพัฒนาพื้นที่หลายๆเรื่องนะคะทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวการค้าการเศรษฐกิจต่างๆนะคะมีผลเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะก็รักใครชอบใครนะคะก็สนับสนุนโดยการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะเลือกเบอร์นั้นเลือกคนที่เราชอบเข้ามาทำงานนะคะ ในส่วนของสีบัตรเลือกตั้งนะคะ นายกอบจ.ค่ะเราจะได้รับบัตรสีเหลือง ส่วนของสจ.สมาชิกสภาอบจ.นะคะจะเป็นบัตรสีม่วง แต่ละเขตก็จะได้รับหมายเลขที่ไม่เท่าอ่าไม่เหมือนกันนะคะสามารถตรวจสอบหน้าหน่วยได้นะคะทางคณะกรรมการก็จะมีการ แปะหมายเลขไว้แล้วก็ดูหน้า จำหมายเลขนะคะรักใครชอบใครกาให้เบอร์นั้นเลยแล้วก็ดูรายละเอียดการทำเครื่องหมายด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราทำเครื่องหมายผิดเนี่ยจะกลายเป็นบัตรเสียแล้วก็จะไม่สามารถนับคะแนนได้นะคะเรามาระวังตรงนี้กันด้วยนะคะเอาละค่ะมองดูนาฬิกาก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการ ข่าวเด่นชลวันเมืองงามประจำวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะขอบคุณพี่ๆวิทยุชุมชนเครือข่ายวิทยุชลวันเมืองงามทั้งยี่สิบสามสถานีนะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายอปมชค่ะขอบคุณพี่ๆผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะวันศุกร์หน้าค่ะกลับมาพบกันที่นี่ที่เดิม เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีสำหรับวันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะกับการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจและนายกอบจ
วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่
ร่วมเปลี่ยนบ้านเราด้วยตัวเราอย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะ
แต่หากไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งหรือภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้งค่ะ
สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
พ่อพ่อผมว่าปลั๊กพ่วงอันเนี้ยเราควรทิ้งได้แล้วนะพ่อฝุ่นก็เกอะทั้งมีรอยร้าวไฟจะช็อตผมตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยพ่อ
เฮ้ยลูกมันยังใช้ได้มันต้องใช้ไปก่อนจะซื้อใหม่เลยมันก็เปลืองเงิน
โหจะไหวเหรอพ่อคุณครูบอกว่าช่วงเนี้ยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็อากาศชื้นมีข่าวไฟไหม้บ้านบ่อยมากให้ตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ดีโดยเฉพาะปลั๊กพ่วงอ่ะพ่อ
บ้านเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นมั้งลูก
อย่าชะล่าใจค่ะทุกบ้านควรให้ความสำคัญกับการตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดปิดสวิตช์และถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งานโดยเฉพาะการใช้ปลั๊กพ่วงควรเลือกซื้อปลั๊กพ่วงที่มีมาตรฐานมอก.เลือกปลั๊กพ่วงที่มีฟิวส์และอุปกรณ์ป้องกันไฟกระชากและต้องพึงรู้เสมอว่าปลั๊กพ่วงไม่ใช่ปลั๊กหลักเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ไฟชั่วคราวเท่านั้นห้ามนำไปยึดติดกับผนังฝ้าเพดานและห้ามใช้ปลั๊กพ่วงที่ชำรุดแม้เพียงจุดใดจุดหนึ่งเพราะนอกจากจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดยังเป็นสาเหตุให้เกิดอัคคีภัยด้วยที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการเสียบเต้ารับจนเต็มทุกช่องเพราะอาจทำให้กระแสไฟฟ้าเกินกำหนดจนเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้
อัคคีภัยภัยใกล้ตัวที่ป้องกันได้
อัคคีภัยภัยใกล้ตัวที่ป้องกันได้
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร